มาชมภาพคอนเซปต์ของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra กับบอดี้สีทองสวยหรูดูพรีเมียมนะครับ พร้อมกับกล้องหลังคมชัด สองร้อย ล้านพิกเซล ความแรงด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง Red Magic เจ็ด เอส Pro โชว์พลังในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง มาพร้อมกับพัดลมในตัวทดสอบการรัน Genshin Impact frame rate ไม่ตกเลยครับ ถือว่าแรงมากๆ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
I stand alone.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่ Samsung ได้ทำการสร้างความฮือฮานะครับ ในเรื่องของโทรศัพท์มือถือการประสานตระกูล Note Series กับตระกูล S Series เข้าด้วยกันเลยเป็น Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ เป็นมือถือตระกูล S Series ที่มีปากกา S Pen ในตัว ล่าสุดนะครับ ซีรีส์ S รุ่นต่อไปไม่ว่าจะเป็น Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็มีการถูกปล่อยดีไซน์ออกมาว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะประมาณไหนนะครับ คอนเซปต์นะครับของ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้มีการถูกปล่อยออกมาเป็น สาม มิติจากสื่อในต่างประเทศนะครับ จะเห็นดีไซน์โดยรวมที่มีความน่าสนใจมากในหลาย ๆ ส่วนเลยทีเดียวครับ สำหรับด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับบอดี้ผิวสัมผัสแบบด้านนะครับเฉดสีทองสะดุดตา พร้อมกับติดตั้งชุดกล้องหลังมา สาม ตัวครับ เอาไว้ที่ด้านบน โดยกล้องตัวหลักเนี่ยจะมีความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์รับภาพ ISOCELL S Pen เนี่ยจะมาพร้อมกับปากกาสีดำ ตัวหัวปากกาจะเป็นสีทองเงานะครับ เสริมความพรีเมียมไปในตัวด้วย ในส่วนของสเปคของ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นั้นยังไม่มีการระบุเพิ่มเติมออกมามากมายนักนะครับ แต่มีการคาดการณ์ว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง โดยใช้โครงสร้าง ซี พี ยู นะครับ หนึ่งบวกสองบวกสองบวกสาม ประกอบกับ Cortex ต่างๆ พร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิกแบบ Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยัน เพราะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ทาง Qualcomm เนี่ยได้ทำการเปิดตัวชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง อย่างเป็นทางการนะครับ ก็มีโทรศัพท์มือถือหลายรุ่นเลยที่จับจองเอาขุมพลังชิปเซ็ตตัวนี้มาใส่ในโทรศัพท์มือถือของตัวเองครับ ล่าสุดก็ไม่แพ้โทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งอย่าง Red Magic เจ็ด เอส Pro นะครับ รุ่นใหม่พิเศษเลย พิจารณาจากเทนน่าของประเทศจีนไปไม่นานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปทดสอบความแรงนะครับ อย่างเกมดัง Genshin Impact และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียว Digital Trust Station แหล่งข่าวหลุดในประเทศจีนได้มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo เปิดเผยว่า Red Magic เจ็ด เอส Pro รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลและพัดลมระบายความร้อนในตัว โดยสามารถรันกราฟิกสูงสุดของ Genshin Impact ได้ราบรื่น frame rate นิ่งนะครับไม่มีตก จนกราฟิกเนี่ยเป็นเส้นตรงเลยทีเดียวครับ เบื้องต้นนะครับ เชื่อว่าความแรงของมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และมีการอัปเกรดในเรื่องของระบบ ระบายความร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัดลมระบายความร้อนลดอุณหภูมิเสริมประสิทธิภาพนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปที่เกิดการ throttling นอกจากชิปเซ็ตแล้วนะครับยังคงมีในเรื่องของหัวชาร์จนะครับ GaN นะครับกับกำลังการชาร์จที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ในกล่อง พร้อมกับระบบการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ได้ถึง หนึ่งร้อย สามสิบห้า วัตต์นะครับเป็นการรองรับการชาร์จของตัวเครื่องนะครับ ตัว Red Magic เจ็ด เอส Pro นั้นคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ แต่ยังไม่ทราบนะครับวันเวลาชัดเจนในส่วนของรายละเอียด เชื่อว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วในการชาร์จ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ confirm นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมา confirm อีกทีวันเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย